หลายๆคนคงงงนะครับว่าผมปั๊มผู้ติดตามยังไงนะครับ ขั้นแรกก็ไม่ยากนะครับ ให้ คุณล็อกอินก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ให้ใต้เฟซนะครับ ก็เดี๋ยวเขียนว่า นี่นะครับ รหัส ผมขอใช้เฟซนี้ทำนะครับ อ๋อ ตรงนู้นอะไรก็จะวันนั้นก็ทำ ไอ้ที่นี่ อ๋อ เข้าใจแล้วครับก็เปลี่ยนเฟซนะครับ เอาเป็นเฟซ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็ได้รหัสกันมาแล้วนะ ผมเพิ่งไป ลุยเข้ามา ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มาที่ บันทึกเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ทำตามเลยครับ นี่ครับเปิดลิงก์นี้ครับ แล้วก็กดติดตามลิงก์นี้นะครับ ติดตามเสร็จนะครับก็ แชร์นะครับ แชร์แล้วก็ไลค์นะครับ แชร์ปุ๊บ มันว่า Adobe Teamhack นะครับ ไม่ใช่ไหม Adobe Teamhack เสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งตรงนี้นะครับผมก็จะแอดเข้าลิสต์นะครับ ไม่ง่ายครับ ไม่ยากเลยนะครับ ผมก็จะแอดเข้าลิสต์ แอดคนเข้ามา นี่นะครับผมก็แอดปุ๊บ เราก็ต้องรอ 2-3 วันนะครับผู้ติดตามถึงจะขึ้น ใครทำเยอะก็มันก็จะได้เยอะนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ